สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาที่ตลาดอะไรเอ่ย ตลาดรัตนากรใช่ไหมคะ โอเค งั้นเราก็ลุยกันเลยค่ะ ตลาดรัตนากร ที่พัทยานะคะ วันนี้คุณแม่จะพามาเที่ยวจ่ายตลาดกันค่ะ เริ่มต้นวันนี้ของเราจะซื้อเนื้อนะคะ ไปทำลาบนะคะ ทำบุญหาคุณตากันนะคะ โอ้โห นี่ร้านไก่นะคะ มีไก่หลากหลายทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ ตามกันด้วยแผงผักต่างๆ ถือว่าคึกคักมากเลย วันนี้เรามาซื้อเนื้อประมาณ 4 กิโลนะคะ ไว้สำหรับลาบนะคะ แล้วก็อื่นๆที่ใช้ในงานของลาบนะคะ ทำบุญกันจะได้มีโชคมีลาภนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะพาคุณแม่นะคะ ไปซื้อขนมจีนค่ะ ไปกันเลย ขนมจีนที่นี่จะบีบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ มีทั้งแบบ 1 กิโล ครึ่งกิโล และก็แบบถาดค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาท 20 บาทนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีถั่วงอกด้วยสำหรับร้านขนมจีนนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ซื้อขนมจีนเสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ร้านของดองกันเลย มีทุกอย่างเลยนะคะ ของดองไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ดอง ผักดองค่ะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ร้านเดียวกันนี้ก็ยังขายน้ำพริกต่างๆนะคะ มีทั้งแกงเขียวหวาน น้ำพริกแกงนะคะ พริกแกงใต้ พริกอื่นๆอีกมากมาย พร้อมทั้งอุปกรณ์ในการทำพริกแกงด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หัวหอมแดงนะคะ มีพร้อมเสร็จสรรพสะดวกมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูร้านผักกันจ้ะ ผักที่นี่ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ ถุงละ 10 กิโลราคาอยู่ที่ 120 บาท 160 บาทนะคะ เรามาดูหน่อไม้ถุงนี้ 160 บาทเองนะคะ ตกกิโลละ 16 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าราคาส่งจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามในคลิปนี้ หวังว่าจะได้มีสิ่งดีๆมาแนะนำกันอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย